สวัสดีค่ะนักลงทุนคะกลับมาในช่วงเวลานี้กับรายการ Business Line and Life นะคะ ก็วันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคมนะก็เป็นวันหวยออกนะเมื่อวานนี้เป็นวันไหว้ครูนั่นเองนะคะก็ติดตามรายการของเราไปนะคะสิ่งเล็กๆน้อยๆก็คงจะเป็นประโยชน์ที่มากมายกับนักลงทุนในอนาคตแล้วอย่าลืมนะที่พี่ม่อนพูดไว้นะคะสำหรับท่านที่ไม่เคยมีความรู้เรื่องราวของเทคนิคเลยปีนี้เราจัดต้นปีเลยที่จะเติมเต็มให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักลงทุนได้เติมเต็มความรู้ในเรื่องราวของเทคนิคเพื่อที่จะฟังนักกลนัก วิเคราะห์นักกล <laughs> นักกลยุทธ์และนักวิเคราะห์ได้รู้เรื่องนั่นเองนะคะสำหรับอนุบาลในเทคนิคก็คือเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมนักลงทุนมีเวลาหรือไม่มีเวลาต้องมา <laughs> จะได้รู้สักทีนะคะรายละเอียดก็สามารถสอบถามไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม หรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี ไปที่ แอท บี แอล แอล เอ็ม ไอ นั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องราวนะบังคับให้มามานะ ไม่มาไม่ได้เดี๋ยวฟังรายการพี่ม่อนไม่รู้เรื่องนะคะก็บอกแล้วสิ่งเล็กๆตรงนี้แหละมันจะยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราในวันข้างหน้ากันนะคะ มีเวลาบ้างใส่ใจบ้างที่จะให้ตัวเองมีความรู้นะจ๊ะค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณนิพนธ์นะเดี๋ยวก่อนก่อนนะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นั่นเองนะคะกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนั่นเองนะคะก็พี่นิพนธ์บอกแล้วนะจ๊ะว่าหุ้นที่แนะนำมันปรับฐานพักฐานกันเป็นอย่างไรและมันอยู่ในเทรนอะไรเข้าใจกันนะส่วนหุ้นที่ตามมาเมื่อวานล็อกเล่ก็เข้าใจกันนะมันปิดมาแรงทำไมมาปิดไฮกันขนาดนั้นก็เลยต้องถอยถอยแล้ววอลุ่มมันออกไหมวอลุ่มต้องดูตรงไหนก็ต้องรู้นะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
บังคับเพื่อนๆนักลงทุนพี่ม่อนต้องรู้เรื่องบ้างแล้วไม่ใช่แนวรับแนวต้านจะเอาจะเอาจะหาหุ้นหาหุ้นนั่นแหละค่วามรู้ไม่ฟังจะถามหุ้นอยู่นั่นแหละ
ใช่ ใช
<laughs> ฟังบ้างตามหุ้นบ้างสลับกันไป
เดี๋ยววันนี้เราเราดูเนี่ย ล็อกเล่ลงแต่
ค่ะ
volume ไม่มีก็ไม่เป็นไร
อ่ะเห็นไหมพี่นิพนธ์เขาบอกละ
แต่แต่แต่พี ที แอล เนี่ย volume เยอะก็รอก่อน
นี่นะเสียวเลยเมื่อเช้ามาอันดับหนึ่งเลยเห็นป๊อ
อ่า มันอยู่ในมันอยู่ใน uptrend เนี่ยไอ้ พี ที แอล เนี่ย
ค่ะพี่
มันอยู่ใน uptrend อยู่เพราะนั้นเราก็ต้องให้โอกาสเทรนมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยรับก่อน
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้เสียทรงอะไร ก็คือหุ้นน่ะถ้ามันมีคนรับมันนะไม่เป็นไรนะ
อืม อืม
อาจจะเปลี่ยนไม้กัน ไปถึงว่าถ่ายไปให้อีกพอร์ตหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
อืม
อ่าก็ว่าไปหรืออาจจะมีคนใหม่เข้ามาเห็นว่ามันดีก็เข้ามาซื้อไอ้คนเก่าก็ขายให้
อืมอุตส่าห์ซื้อมาตั้งแต่หกบาทใช่ไหม
คนใหม่มาก็ทำทำ ทำต่อไปแล้วกันอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ขอแบ่งขายสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์บ้าง
ใช่ ถ้าถ้าเราจำได้ตัวหนึ่งนะ เราจะเห็นว่าเมืองไทยนะฮะ เมืองไทยเนี่ยคุณกันก็เชียร์มาตลอดเลยนะฮะ
อืม
แต่เขาก็เชียร์แค่ยี่สิบห้าใช่ไหมพอแล้วยี่สิบห้าก็มีคนอื่นมาเอาต่อไป
ค่ะ ใช่ เขาบอกเลยความรับผิดชอบ
อ่ะก็ ใช่แต่พอหุ้นมันดีมันก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ฮะ
อันนี้เวลาเล่นหุ้นนะมันก็ต้องดูที่เราบอกว่าอย่าไปไล่ซื้อหุ้นนะอย่าไปไล่ซื้อหุ้นนะ
อ่า
อันนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญหรือถ้าจะซื้อเก็งกำไรนะครับก็อย่าซื้อเกินราคาเฉลี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
อย่างอาซิฟาเนี่ยนะที่แนะนำไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันอยู่ใน เอส เอส นะครับก็เป็นหุ้นพื้นฐานดีนะครับแล้ววันนี้ volume มันเข้ามาวันแรกนะครับ แล้วก็ high ของมันเนี่ยอยู่ไม่ไกลมากนะครับ พูดถึงถ้าเป็น high Dow Theory ก็แปดบาทสามสิบห้านะฮะถ้าเป็น high ของรอบก็อยู่ที่แปดบาทแปดสิบ แล้ว consolidate มานานไม่ถึงว่าปรับฐานมาค่อนข้างนานอย่างเงี้ยโอกาสที่จะขึ้นมันก็จะมี แต่การซื้อนะครับเราไม่ควรแบบว่า
ค่ะ
ไปไล่ซื้อมันนะนะครับ
อืม
คือได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ยนะฮะต้องต้องแบบนั้นนะนะ
ค่ะ อืม
อย่าอย่าไปอย่าคำไล่ซื้อหุ้นนี่คือมันโลภไง
ค่ะ
พอฟังแล้วก็ไล่เลยนะ
อืม
ส่วนส่วนที่เราแนะนำไปนะฮะก็จะเป็น Loxley นะไม่มี volume นะครับส่วนตัว พี ที แอล คือถ้าเราเล่นหุ้นแล้วตกใจนะฮะ สมมติเราเราเป็นเทรดเนี่ยเราเทรดเราเห็นนะหุ้นขึ้นขึ้นมาแล้วหยุดขึ้นอย่างตัวของ ตัวของ พี ที แอล เราอาจจะหยุดหยุดแต่ถ้าเราถือมันจากต้นทุนต่ำไม่เกินสิบห้าบาทสี่สิบเราก็ถือต่อไปนะฮะ ไม่ได้มีอะไร
อ๋อ ถือสิบห้าบาทสี่สิบถือได้นะพี่นะ
นะครับ ถือได้ฮะมันก็แกว่งปกติของมัน
เออเออ โอเค โอเคนะ
อยู่แล้วอย่างน้อยมันต้อง
<laughs> รู้เลยต้นทุนเรา
ถ้าผมดูว่าอย่างน้อยมันต้องขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะ
<laughs> ค่ะ
ต้องขึ้นอีกระลอกหนึ่งถึงจะจบการขึ้นนะครับ
อ๋อ แต่ละลอกแบบไหนยังไงต้องใช้วิทยายุทธอะไรคะ
ก็มันก็ไม่มีอะไรที่หัวก็ตูดนี่แหละมันขึ้นไปถ้ามันเป็นเป็นเป็นหัวเราก็ขายออกมานะฮะ
อืม จ้ะ
แค่นั้นแหละ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้มันก็ส่วนใหญ่มันเป็นมีดสั้นหมดแหละนะครับ
อืม
ใช้มีดสั้นหมดแหละก็คือว่าซื้อจังหวะซื้อจังหวะปรับฐานพอวิ่งขึ้นมาก็ทยอยขายไปแล้วก็จบไปนะฮะ อย่าไปวาดหวังว่ามันจะไปแรงๆไกลๆนะครับ อย่างล็อกซ์เรย์เหมือนกันถึงแม้มันจะไปไกลเนี่ยมันก็คงใช้เวลาเป็นปีไม่ใช่วันสองวันหรอกไม่ใช่แบบจะขึ้นไปสี่บาทห้าบาทแปดบาทนะหุ้นแบบนี้มันไม่มีแล้วนะครับ
ค่ะ
คือใครทำหุ้นแบบนี้ก็ติดหุ้นเองไม่มีใครเขาเอาด้วยนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
เขาดูพื้นฐาน เขาก็ต้องดูว่าขึ้นมาระดับนี้พื้นฐานแบบนี้อัพได้ไหมเขาก็จะตามไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้อง โดยเฉพาะบรรดาที่ชอบออกข่าว <laughs> ชอบออกข่าวเยอะๆนะคนก็จะไม่ชอบนะฮะ ต้องขึ้นแบบ
โอ้ยโอ้ยทรูทรูตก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 อ่ะ
ก็ก็ที่เราบอกว่ามันต้องขายไปก่อนเพราะแนวรับมันก็อยู่แถวๆนี้แหละหลุดเจ็ดบาทลงมาหกเก้าห้าเราก็ไม่รู้ว่าใครเขาขายนะคนที่ขายเขาอาจจะคิดว่าอุ้ยกำไรไม่ดีหรอกปีนี้มันขายก่อนนะฮะเดี๋ยวพอประกาศพอประกาศกำไรมากำไรไม่ดีนะครับเดี๋ยวก็ลงไปซื้อกลับอะไรเงี้ยนะครับมันเป็น
ถัวก่อนละ อืม
มันก็คือหุ้นที่เป็นหุ้นที่กำไรไม่ดีอ่ะช่วงประกาศกำไรเนี่ยมันจะลงก่อนเสมอ
โอเคซื้อ โอ้ยถูตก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 
นะครับ แล้วพอหลังจากนั้นนะคือจังหวะลงอ่ะเราต้องมีเงินนะ
ค่ะ
อย่างทรูเนี่ยผมเคยแนะนำถึงเจ็ดสามห้าแล้วก็ผมบอกว่ามันต้องขายไปก่อนแหละ
ใช่ใช่ไม่ได้ขายพี่
เพราะว่ามันไม่เล่นหรอกมันไม่ขึ้นแล้วล่ะนะฮะ
แล้วถ้าจะซื้อต้องซื้อยังไงอะซื้อถั่ว
อันนี้พอคุณซื้อเจ็ดสามห้าผมยกอธิบายให้ฟังก่อนสมมติคุณเจ็ดสามห้านะครับวันรุ่งขึ้นน่ะผมบอกว่ามันต้องปิดเจ็ดห้าศูนย์นะถ้ามันจะไปมันไม่ปิดมันปิดเจ็ดสามห้า
ค่ะ ไปไม่ถึง
คุณขายออกไปเท่าทุน
โอ้โอ้โอ้ก็
อ่ะถ้าทุนขายไม่ทันไหนคุณมาขายเจ็ดบาทยี่สิบก็ได้
อืมอืม
เพราะว่ามันไม่ไปพอเจ็ดบาทยี่สิบแล้วคุณมาซื้อกับหกบาทเก้าสิบอ่ะคุณกำไรสามสิบตังค์ไง
อืม ได้หุ้นเพิ่มอีกร้อยตัว
ถูกฮะคุณไม่คิดว่าเพราะนั้นพอคุณจะขายนะว่าไม่ได้ฉันต้นทุนเจ็ดสามห้าฉันจะขายเจ็ดสองศูนย์ได้ยังไง
ใช่ใช่
เจ็ดสองศูนย์ฉันขาดทุนสิบห้าตังค์ดิชีวิตฉันฉันก็ขาดทุนฉันรอถือไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้
อันเนี้ยเป็นเหตุให้ติดหุ้นคือสภาพตลาดหุ้นสภาพเศรษฐกิจของโลกของเราอ่ะมันไม่ได้อยู่ในภาวะที่คุณจะแครี่หุ้นยาวๆนะ
ค่ะ
มันเป็นการเก็งกำไรนะครับราคาทรัพย์สินก็ไม่ได้อยู่ที่ราคาที่ถูกมาก จนขนาดที่ว่าเข้าไปซื้อแล้วจะถือได้นะฮะ มันไม่ได้ถูกนะครับหุ้นนะนะ ในในภาพรวมๆนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ราคาถูกนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็มีสั้นนะมีสั้น
พี่จะซื้อซื้อถั่วได้เปล่า ทรูอ่ะ
ก็น่าจะได้นะตามกฎก็คือถ้ามันลงมาแล้วอยู่ใน หลุดเจ็ดบาทมันก็มันก็ถัวได้หมดแหละ
โอ้ยเมื่อกี้
นะ
เคาะไม่ทันหกบาทแปดห้า
มันต้องตั้งไว้
ตั้งไว้ใช่ไหมพี่
อืมมันต้องตั้งไว้อะนะ
อ่ะเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะ
ซึ่งแล้วก็ตั้งไว้อะไรเงี้ยนะ
ตั้งไว้ โอเค
ก็ต้องคือถ้าเป็นรายใหญ่ตัวเนี้ยนะเหนื่อยเลยนะ
อืม อืม
รายใหญ่เล่นยากมากเลยเล่นอะไรก็ไม่ได้นะ รายย่อยเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยนะครับยังพอหากินแบบวันละห้าพันหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมใช่ใช่
ไม่รวยอ่ะผมบอกว่ามันไม่รวยนะฮะ เล่นยังไงก็ไม่รวยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ถ้าเมื่อเรารู้ว่ามันไม่รวยอ่ะสมมติเราจะทำกิจการกิจการนึงเรารู้ว่าเออมันแค่แค่พอมีพอใช้แล้วก็เงินใส่ไปนิดเดียวเราจะใส่เยอะมันอยู่ที่มันนี่มันเน็ตเมนต้องควบคุมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็วิชาก็ต้องต้องใช้นะฮะ ต้องใช้อย่างตอนนี้ก็คือ ออกทีเฟกแวดลองไปเลยทองคำอะไรเงี้ยมันต้องนักเลงด้วยมันต้องแบบรู้ตะกล้าบนบนพื้นฐานของ
อืมอืม ความรู้
ของหลักการหลักการเทรดเออใช่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันใจถึงเว้ยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
อืม ค่ะค่ะ น้ำมืดใจถึงก็ตาย
น้ำมือใจถึงก็ตายหมดแหละ
<laughs> ตังค์เยอะก็ตาย
คือทุกคนมีปัญหานะคือเราไปดูก็ได้ว่าทำไมเรามาเล่นหุ้นนะครับหลายๆคนเนี่ยเล่นหุ้นเพราะเอาเงินไปจ่าย
ค่ะพี่
ไปจ่ายค่าเงินเดือนพนักงานเนี่ย
อืม
เราก็ดูว่าเฮ้ย เรายังแย่ขนาดนี้นะเราก็ไม่เคยแย่แบบนี้เลยแล้วทำไมตอนนี้มันแย่ เออไม่มีใครดีกว่าเราหรอกเราต้องคิดแบบนั้นนะนะ
ค่ะ ค่ะ
คนดีกว่าเราเนี่ยมันจะเป็นรายใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็เริ่มมีสัญญาณบอกเหตุทางการเงินนะครับทุกคนอยากรู้วันนี้มาเรียนเรื่องตู่ บี อี ดีกว่าว่ามันคืออะไร ตั๋ว บี อี มันคืออะไรทำไมถึงออกตั๋ว บี อี นะฮะ คือบริษัทที่จดในทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ยปกติถ้าจะออกนะจะออกตราสารหนี้นะฮะ
รวม
แต่คราวนี้คุณเอางบการเงินของคุณน่ะไปให้ทิสเขาจัดเรตติ้งเนี่ยเขาไม่จัดให้เนื่องจากว่ามันเป็นเกรด
ไม่ผ่าน
คือเป็นเกรดที่ต่ำกว่า investment นะฮะ คุณก็ไปออกตั๋ว บี อี ตั๋ว บี อี ก็คือตราสารที่ สั่งให้ออกเพื่อชำระหนี้กับใครนะฮะก็เรียกตั๋วบี
อืมอืม
อี Bill of Exchange นะฮะ อันนี้ก็จะต้องผ่าน ขบวนการ ขายเนี่ยจะเป็นรายใหญ่ๆปกติก็จะเป็นฉบับหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าล้านสิบล้านนะครับเขาไม่ให้ขายรายย่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วใครเสียหายตัว บี อี ก็คนซื้อนั่นแหละถ้ามันมีหลักประกันก็เสียหายไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะเสียหายไปลักษณะนั้นนะฮะ
ก็คือ high risk high return อะเนาะ
คือการออกการการออกตราสารหนี้เนี่ยมันไม่ต้องมีหลักประกันนะ
อ่าใช่
โดยส่วนใหญ่ไม่มีแต่ถ้าตัว บี อี นะบางแห่งก็จะเป็นคนออกเขาจะเอาหลักประกันมาวางไว้เนาะไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
โดยโดยที่ไม่ต้องไปกู้กับแบงก์ก็ตัวคราวนี้ประเด็นมันเกิดขึ้นพอความเชื่อมั่นมันหมดเนี่ย คือ ตั๋วเนี่ยถามว่าเวลาเรากู้เงินมาสามร้อยล้านเนี่ย แล้วเอาเงินเราจะชำระหนี้สามร้อยล้านนี่จากไหนคือมันเป็นการออกตั๋วระยะสั้นเพื่อกู้ระยะยาวนึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
พอเข้าใจไหมฮะคือจริงๆอะมันเป็น long term นะฮะแต่การออกมาคราวนี้พอถึงครบกำหนดอะมันต้อง
อืม
roll over roll over ไม่ถึงว่าออกตั๋ว บี อี เนี่ยล็อตใหม่ถ้าดอกเบี้ยแพงนะฮะก็ยอมจ่ายดอกเบี้ยแพง เพื่อเอาไปชำระตั๋ว
ค่ะ
บี อี ล็อตเก่า นะมันก็เหมือนกับต่อกันมาได้เรื่อยๆนะครับแต่เราต้องเริ่มต้องต้องเข้าใจหลักการก่อนว่าบริษัทที่ออกตั๋ว
ค่ะ
บี อี ส่วนใหญ่อะเป็นบริษัทที่ฐานะการเงินไม่ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
คือทำเรตติ้งไม่ได้อยู่แล้วใครเสียหายก็คือคนซื้อนั่นแหละเสียหายนะฮะไปร้องแรกก็เชียร์กับใครไม่ได้ระบบเสียไหม
อืม
ระบบเสียไหมก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นเงินฝากนะครับ
อืม
เคยเจอมาไหมเจอฮะปีสี่สิบ
เจอหลายรอบ
เจอกันมาเต็มทั้งตั๋ว บี อี ทั้งตราสารหนี้ก็เจอกันมาเต็มๆนะปีสี่สิบนะครับคนไทยเจอมาอยู่แล้วแต่คนรุ่นใหม่เนี่ยยังไม่เคยเจอไง
ค่ะ
นะครับแล้วพอดีมันสร้างความเชื่อมั่นไปผ่าน เหมือนสภาพไปผ่านการซื้อตั๋ว บี อี ผ่านกองทุน ผ่านกองทุนรวม แล้วก็เป็นตั๋วระยะสั้นแล้วก็คิดว่าระยะสั้นไม่เป็นไรนะฮะ
อืม
จริงๆตั๋วดีๆเขาก็พลอยโดนไปด้วยนะตอนนี้เขาก็โลไม่ได้ด้วยใครจะเตรียมเงินในบริษัทเนี่ยเตรียมเงินสดไว้หน้าตักห้าร้อยล้านเพื่อมาต่อตั๋ว บี อี
ค่ะ
มันไม่มีนะครับมันก็กะว่าต้องไปโลได้คราวนี้พอโลไม่ได้แล้วเกิดภาวะแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีส่วนหนึ่งที่เขาเป็นของจริงส่วนหนึ่งที่มันแบบว่ามันเสียจริงนะฮะ
อืม ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่ออกตั๋ว บี อี แล้วก็ส่วนใหญ่ก็บริษัทก็จะฐานะการเงินไม่ดีอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วมันจะเอฟเฟกต์ไหมผมว่าตลาดเรามันใหญ่มากเกินไปที่
เจฟ
ต้องไปดูปริมาณนะครับถ้าระดับสัก สามสี่หมื่นห้าหมื่นล้านนะหรือว่ามีตัวมีเสียไปสักห้าหมื่นล้านอะไรเงี้ยตลาดตลาดการเงินเรารับได้แบบสบายนะฮะ
ค่ะ
ไม่ถึงกับขนาดทำให้เกิด อะไรนะ
ไครซิส
เกิด แบบแบบแบบไอ้ต้มยำกุ้งอะไรไม่เกิดนะอย่าไป
ค่ะ
อย่าไปมโนไปไกลนะฮะฐานะการเงินของประเทศเราค่อนข้างที่จะดีนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า เราทำอะไรลำบากแล้วเราหยุดทำอะไรกันมานาน พอเราหยุดมานานเนี่ยมันทำให้สิ่งที่เราต้องทำเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วเราไม่ได้ทำอ่ะทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนี่ยมันต่ำลง
อืม ค่ะค่ะ
นะครับอันเนี้ยเราต้องเข้าใจอย่าไปตื่นตระหนกผมคิดว่าอย่าตื่นตระหนกนะก็คือว่าอย่าไปซื้อตั๋ว บี อี สรุปจบฮะ
อืม <laughs> อ่ะไม่มีอะไรก็ก็คือสิ่งที่คุณนิพนธ์พูดถึงอ่ะเราก็ผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาก่อนแล้วก็
เราเคยเจอมาก่อนแล้วนะ
แล้วก็สังเคราะห์มาเหตุการณ์ตอนนี้แล้วบริษัทที่โดนตอนนี้มันเป็นบริษัทที่อยู่ในเกรด
ใช่
C มันไม่ได้อยู่ในเกรด
ใช่
A นะฮะคุณผู้ชมมันก็แตกต่างกันไปไอ้เกรด
ใช่
C นี่มันคือรู้ๆมันเจ๊งอยู่แล้วหรือรู้ๆว่ามันไม่ดีอยู่แล้ว
แต่ คือคือปกติมันออกก็ไม่มีใครซื้ออยู่แล้วมันก็เลยใช้ไปไปใช้เครดิตของ
เออ เกรดพวกนี้มันคนละเกรด เออ
ของกองทุนรวมอ่ะนะฮะ
ค่ะ
คนเขาซื้อเขาก็เชื่อกองทุนรวมเขาก็ไปซื้อไง
ถ้าเกรด A เจ๊งอ่ะตัวใครตัวมันนะ
ใช่ คราวนี้คราวนี้ในกองเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายเจ้านึกออกไหมฮะไม่ใช่
<laughs> ค่ะค่ะ
ตัวบี้ของเจ้าเดียวไง
ค่ะ
นะครับแต่บางตัวบี้บางอันมันก็มีหลักประกันนะบางอันมันก็ไม่มีนะ
อืมอืมอืม
เขาก็
กองทุนเนี่ยจะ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 เสียกันเยอะตอนเนี้ยกองทุนกองทุนพวกกองทุนที่ให้ incentive เยอะๆอ่ะ ก็ก็ว่ากันที่ไม่
อ่าฮะ
conservative เออ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่
อันนี้อันนี้อยู่นอกกฎของการค้ำประกันเงินฝากด้วยนะ
อ่า negative อะไรอย่างเงี้ยเออ
เเสียหายแล้วมาร้องเลิกแหกกระเชอใครไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ต้องแบกความเสี่ยงไปเองหมดเลยนะฮะ
ถูก
ปัญหาต่อจากนี้ไปมันจะกระเทือนกับการขายกองทุน
ผมต้องบอกไง ใช่แล้วแล้วแล้วตกลงมันก็ไม่ได้ดอกเบี้ยมากมายเลยนะ
อ่าพวกกองทุนจะกระเทือนละ ค่ะค่ะ
คือในภาวะที่ตลาดมันเป็นแบบนี้บางคนนะถามว่าทำไมเสียหายคืออยากได้ดอกเบี้ยเยอะ
ใช่ใช่เพราะว่าดอกเบี้ยเงินฝากแบงก์มัน
คุณคุณมาเทรดหุ้นน่ะดอกเบี้ยคุณไปตัวบีอีคุณได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ
ค่ะ
คุณซื้อล็อกเล่เมื่อวานคุณก็ได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วจบแล้วความเสี่ยง
โอ้ยมันทำกันไม่เป็นหรอกพี่
มันมันปิดได้แต่ไม่ถ้าเรามีความรู้ไงคุณม่อนถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
เราไม่ใช่ว่าไปเทรดหุ้นทุกวันเนี่ยเราก็ดูจังหวะไหนใช่เราก็ใช่เราจะขายไปแล้วก็ได้ล็อกเล่เราได้กำไรมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราพอแล้วก็จบไป
อืม
คือถ้าเราต้องการแค่นั้นเนี่ยการที่ไปซื้อตั๋ว บี อี เพราะอยากได้ผลตอบแทนสูงโดยที่โดยที่ไม่มีความรู้ไง
อืม อืมอืม
แต่พอโลไปเล่นต่อต่อพอซื้อเสร็จพอครบกำหนดซื้อใหม่อีกก็เท่ากับ ให้กู้ระยะยาวนั่นแหละนะ
อืม
ก็มันต้องมีการชี้แจงออกมานะครับว่า ถ้าจะไม่ให้ตลาดแตกตื่นนะก็ต้องบอกว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่นะฮะ
ใช่
คือตัวเลขนะมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละถ้าถ้าถ้ามันออกแล้วซื้อโดยกองทุนรวมเนี่ยตัวเลขที่กลตก็มีอยู่แล้วแหละใช่ไหม ตัวเลขที่แบงก์ชาติก็ถ้ามันไม่ได้ผ่าน สถาบันการเงินในแบงก์ชาติเขาก็ไม่เห็นนะ นะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะมีตัวเลขเขาแจ้งออกมามันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
อืม
แล้วตัวไหนมันอาจจะเป็นของบริษัทดีๆเขาบ้างก็ได้นะครับ แต่บริษัทดีเขาก็ไม่ไม่ไม่นี้ที่จะไปกู้ที่ดอกเบี้ยแพงๆอยู่แล้วนะใช่ดอกแพงๆเขาก็ไม่เอาอยู่แล้วนะฮะ
ดอกแพงๆ อืม
อันนี้คนที่ไปซื้อแล้วถ้าเสียหายก็ความโลภของคุณนั่นแหละ
อืมอืม
นะครับ มันก็เป็นศูนย์เนี่ยเหมือนกับคุณเล่นหุ้นนะเล่นหุ้นนะมันยังไม่เป็นศูนย์นะ
อืม
มันยังเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ตัว บี อี เนี่ยมันศูนย์เลยนะบอกก่อนนะ
เขายกเลิกเนาะตาย
เออมันมันมันความเสี่ยงนะแล้วคุณก็ต้องไปรอเหมือนเป็นเจ้าหนี้คนหนึ่งที่ไปรอ รอบริษัทไอ้อะไรนะขายทอดตลาดทรัพย์สินนะ
ใช่ ยึดทรัพย์ชำระหนี้
ถ้าเกิด บริษัทมันเจ๊งขึ้นมาจริงๆอ่ะ ต้องต้องไปถึงขั้นนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีกระบวนการของฟื้นฟูกิจการอะไรอ่ะแต่มันก็ได้ไม่ครบหรอกนะ
ค่ะ
ก็ผมก็เตือนว่าให้ระมัดระวังละกันนะฮะมันจะเกิดกับรายย่อยๆนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็เอาเงินไปใช้ผิดประเภทนะครับ แต่กู้ก็ผิดประเภทอยู่แล้วเวลากู้ไปก็ผิดประเภทอยู่แล้วกู้สั้นแต่ไปใช้ยาวอ่ะ
ค่ะ อืมอืม
อย่างนี้คุณม่อนคุณเป็นสถาบันการเงินคุณเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์อ่ะ
ค่ะ
คุณคุณคุณกู้ project project loan กู้ไปซื้อที่ดินอ่ะมันเป็น long term หมดแหละนะฮะแต่คุณไปออกตัว
อืม
บี อี ไปซื้อ เป็นลักษณะเป็น bridging loan นะฮะพอถึงเวลา มันโครงการมันยังขายไม่ได้มันยาวอ่ะนะฮะมันก็
อืม
มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะตัว บี อี มันเอาไปใช้เครื่องสภาพคล่องชั่วคราวนะฮะมันจะส่วนใหญ่มันจะไม่มีการ roll นะฮะ ถ้า roll ปั๊บเนี่ยมันเป็น long term แล้วนะครับ
ใช่ใช่
คือเขาเรียกมันเป็นสั้นที่ซ่อนอยู่มันเป็นยาวที่ซ่อนอยู่ที่ซ่อนอยู่
จ่ายดอกแพง อ่า แต่ยอมจ่ายแพง
แล้วก็พอ roll ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยพอมันเป็นปัญหาเรื่องจิตวิทยาเกิดขึ้นเนี่ย บริษัทหนึ่งนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าพูดถึง ไอ เอฟ เอ เลยแล้วกันนะฮะว่าเขาก็ เขาก็เอาเงินไปใช้ในทางที่แบบว่าลงทุนที่แบบหวือหวานึกออกไหมฮะ
ๆอืม
แล้วมันมันก็ทำให้ขาดสภาพคล่องคือเขาไปซื้อโรงแรมเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยหรอกแต่มันขาดสภาพคล่อง เพราะตัวบริษัทเองไม่ได้มีรายได้มากมายคือตัว income อ่ะมันไม่ได้ cover cover ไอ้ cash flow ที่จะใช้ แล้วพอเอาเงินไปซื้อไอ้ตัวโรงแรมเนี่ยมันเป็นมันเป็นทรัพย์สินสำหรับการลงทุนระยะยาวนะฮะก็ไม่ถือว่าการลงทุนในโรงแรมระยะยาวเนี่ยมันควรจะเป็นเงินส่วนของทุนของเจ้าของนะฮะ ไม่ใช่เป็นส่วนของหนี้นะฮะหรือถ้าจะเป็นหนี้ก็เท่ากับส่วนที่ที่สามารถที่จะจ่ายดอกเบี้ยได้นะครับถ้าเป็นการลงทุนแบบนั้น มันทำให้ขาดสภาพคล่องนะครับผลแล้วมันก็กระทบมาหมดแหละนะฮะ ตอนนี้ก็อีลุกตกหนังกันไปหมด
อ่ะมีคำถามแล้วทรูรับได้ที่เท่าไหร่คะ
ก็หลุดเจ็ดบาทนะครับก็ลองดูแนวรับต่อไปนะครับ อย่าหลุดแปด เจ็ดบาท เดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งนะ ดูด้วยกันเลยดีกว่า
อืมอ่ะเดี๋ยวพี่นิพนธ์
ดูด้วยกันเลย
และล็อกเล่ถามอีกละจะขึ้นอีกเปล่าโอ้ยขึ้นทุกวันเหนื่อยนะ
วันนี้ต้องวันนี้ต้องพักนะครับ
<laughs> พักสิจ๊ะ มีคนถามละ
ต้องต้องพักนะต้องพักก็พักอยู่กับพักก็
ล็อกเล่ไปต่ออีกไหมคะ
พักก็อย่าลงอะไรเงี้ย มันอยู่ที่คุณซื้อที่เท่าไหร่ฮะถ้าคุณซื้อที่
เออพี่นิพนธ์ก็มองจุด stop loss แล้วนะจดไว้ด้วยสิจ๊ะนะนะหุ้นบางตัวต้องเอาช่วยเหลือตัวเองด้วย
โรของมันก็คือเอ่อ หกเก้าห้าเมื่อกี้อย่าลึกไปนิดนึงแล้วมีวอลลุ่มนะครับ ก็ต้องดูที่ไม่ไม่น่าจะหลุดหกบาทหกสิบนะ
ค่ะ
ไม่น่าหลุดหกบาทหกสิบนะครับ
หกบาทหกสิบนะคะทรู
แนวเอ้ยเจ็ดเออหกบาทหกสิบแนวรับก็แถวๆนี้แหละนะ
อ่ะ ตั้งรับแล้วหกบาทแปดห้าถัวปะ
เออตั้งรับตั้งรับไว้ลงมาก็เอานะ
<laughs> นี่มีนักทุนติดที่ เจ็ดบาทสามเซ
ต้นทุนเฉลี่ยของเจ้าของก็อยู่ที่เจ็ดบาทยี่สิบห้าตังค์นะ
ยี่สิบห้าของทรูที่เพิ่มทุนมา
ใช่ เจ็ดบาทยี่สิบห้าทั้งไอ้นั่นด้วย ไชน่าโมบายด้วย
ใช้หน้าใช้หน้าโมบาย
<laughs> ใช่ ก็ไม่มีเหตุอะไรที่ให้มันลงนะนอกจากว่าอ่ะเดี๋ยวกำไรประกาศมากำไรไม่ดีขายก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็รับอยู่นะไม่เป็นไรนะ
อืม
ตลาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเก็งกำไรแม่อาซิฟาผมเตือนเลยว่าอย่าไปไล่ซื้อเห็นไหมครับ
เป็นไงบ้างพี่ไม่ได้ดูเลย
ก็ก็คือถ้าจะซื้อก็อย่าซื้อเกินแปดบาทยี่สิบนะฮะตอนนี้ก็คือแปดบาทยี่สิบห้าอย่าซื้อเกินนะฮะ คือหุ้นมันจะเป็นการลักษณะขึ้นแบบเก็งกำไรเก็งกำไรมันไม่วิ่งยาวหรอกนะฮะ แล้วก็ ผมบอกว่าวันนี้มันมานะฮะถ้าจะซื้อเมื่อกี้บอกชัดนะอย่าเกินแปดบาทยี่สิบนะฮะ เราแคปไว้เลยนะฮะคือได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอา
ค่า ค่า average ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่า average
ค่าเฉลี่ย อ้าวตลาดปิดแล้ว
ครับก็ต้องเล่นน้อยๆนะครับตลาดตอนนี้หุ้นใหญ่เล่นไม่ได้หุ้นกลางก็แทบจะเล่นไม่ได้เลยหุ้นกลางก็แสดงว่าปริมาณเงินไม่พอนะฮะ ก็ต้องไปดูหุ้นขนาดเล็กเพราะหุ้นขนาดเล็กก็เล่นด้วยเงินเล็กๆนะครับ
อืม
เคยเล่นหุ้นขนาดใหญ่สิบล้านพอหุ้นขนาดเล็กก็เหลือล้านเดียวนะครับ ล้านสองล้านพอนะครับถือเงินสดไว้นะฮะ
อืม
ไม่งั้นจะเกิดปัญหานะฮะ <laughs> ในอนาคตเดี๋ยวก็จะถามรายตัวเลย
ค่ะ อืม
ไอ้พี่อ๋องพี่นิพนธ์ กรพัฒน์นะใครแนะนำบ้างไล่ทุกตัวเลยติดหุ้นนะฮะ
อืมบอกแล้วให้มาเรียนไม่อยากเรียนเลย
อันนี้โทษกันไม่ได้ นะครับไม่มีใครมีเจตนาที่จะให้
ติด
นักลงทุนติดหุ้นนะครับและโดยทั่วไปเวลาหุ้นขนาดเล็กมันมาแล้วเนี่ยตลาดมันก็ส่งสัญญาณพอสมควรนะครับ
แต่ตรงไหน ค่ะค่ะ
มันส่งสัญญาณพอสมควรที่เราต้องต้องระมัดระวังนะ
อืม
อย่าใจกล้าอย่าใจถึงนะในจังหวะที่ไม่ควรจะใจกล้าใจถึงนะ ควรถือเงินสดเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
แต่จังหวะหุ้นถ้าเข้าตามผมแต่ละตัวนะฮะไม่ไม่เสียหรอกนะฮะแต่ถ้าเลยๆมาแล้วมาเข้านะอย่างใครมาซื้อ พี ที แอล แถวๆเนี่ยเราก็บอกเราไม่รู้จริงๆนะ เราเราซื้อมาตั้งแต่ข้างล่างนะครับ
อืม
ข้างบนเราก็ไม่ได้ซื้อนะครับแจ๊สเนี่ยเราก็ไม่มีใครขาดทุนกับเรานะหรือ
อืม
ล็อกเร่เนี่ยนะครับจริงๆผมแนะนำล็อกเร่มาตั้งแต่สามบาทต้นๆสองบาทต้นๆก็หลายรอบมากนะฮะ แล้วก็พอมันเบรกสามบาทห้าสิบเนี่ยก็ซื้อครั้งสุดท้ายนั่นแหละสามบาทห้าสิบหรือเมื่อวานก็ได้อะแคปกันไว้ตรงนั้นแล้วอย่าซื้ออีกนะครับ
อืม
ก็ความเสียหายจะไม่เกิดขึ้นหรือใครซื้อโรงไฟฟ้านะครับทั้งสามโรงนะฮะ ก็ไม่มีใครเสียหายอะไรนะฮะปีนี้ ใครเล่นหุ้นแล้วไม่เสียหายก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอย่าคาดหวัง กำไรมากมายนะฮะ ส่วนในเรื่องของ
อืม
การเทรดฟิวเจอร์ทั้งหลายแหล่นะครับก็ตามผมบอกนะ TFEX เล่นไม่ได้แล้ว เล่นทองนะ
อืม
ลองทองไปนะครับ กล้าหน่อยเทคนิคบอกแล้วก็ปิดไปจบไปจะ short ไหมแถวนั้นน่า short นะครับหนึ่งสองสามศูนย์ถ้าผ่านขึ้นไป
ค่ะ นะ
น่า short ได้สักห้าสิบเหรียญอะไรเงี้ย
ทอง
ขึ้นไปมีโดนอ่ะ
ทอง ทองใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
อืม
ทองนี่ตอนนี้ ในหลักสูตรสี่บวกหนึ่งอ่ะจะใส่เรื่องทองไปครบเลย
อ๋อค่ะค่ะ
เอาเอาเรื่องทองเรื่องรู้ว่าเขาเล่นกันยังไงเขามองอะไร
อ่า
แล้วเวลาเขาดูเขาเอาปัจจัยเลยมาเล่นอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่เดี๋ยว
แล้วก็พอพอปัจจัยมันแบบนี้แล้วเนี่ยเทคนิคก็คือตามเลยใช่เลยตามไปเลยอย่างเงี้ยนะ
อืม ตลาดเขาเปิดโกดีอยู่เนาะบ้านเราโต้รุ่งเหมือนกันละ
โกดีก็เล่นได้นะครับมันเล่นมันเล่นสกุลดอลลาร์เลยนะ
อืมอืมใช่ใช่เล่นเทรดแบบที่เราคุย
มันมันไม่เกี่ยวกับค่าเงินเลยเล่นตัวนั้นเลย
เคาะเคาะเลย
ใช่
เนี่ยนะก็จะได้เอาวิชาพินิพนธ์ไปเทรด
โกดีมันมาตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะฮะ
อืมแต่ยังไม่นั้น
มันมี volume หรือเปล่านั่นเองมีไหมฮะ
ไม่รู้ไม่ได้ได้ได้ดูนะ
แต่แต่ถ้า gold future เนี่ยตัวตัวสิบบาทมันมี volume เยอะนะ
ค่ะค่ะ
มันเป็นร้อยร้อยสัญญานะร้อยสองร้อยสัญญานะมันเล่นได้เลยนะ
อืม
ถ้าโกดีไม่ถือว่าเราก็ตัดเรื่องค่าเงินออกไปเลยนะครับเล่น price เป็นราคาไปเลย
ค่ะ
ก็น่าจะน่าจะมี market maker นะ market maker ทองคำก็ค่อนข้างแข็งนะ พวกพวกส่วนใหญ่จะเป็นพวกโบรกทองอะนะ
ค่ะพี่
พวกนี้เขาจะเขาจะเป็น market maker ที่ค่อนข้างแข็งนะ
อืม
เพราะสไตล์ของชีวิตของการค้าทองของเขามันก็เล่นกับ <laughs> แบบนี้มาโดยตลอดชีวิตนะ
ค่ะค่ะ
ถ้ารอดมาได้ไม่ถึงว่าการค้าทองแบบของเขาเนี่ย ก็คือเขาก็ต้องแน่พอสมควรนะนะ
อืม
มีเงินถุงเงินถังนะนะ
ค่ะค่ะพี่
ไม่งั้นไม่รอดหรอกนะครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
วันนี้มีอะไรไหมครับ
ไม่มีอ่ะพี่ไปเหอะไปเหอะ
แล้วก็ไปกินข้าวกันไปพักผ่อนกันนะฮะ
เอออ่ะเดี๋ยวเราดูล็อกเล่ว่าตอนบ่ายจะเล่นเปล่าเนาะอืมอืม
อ่าถ้าไม่เล่นต้องบอกก่อนล็อกเล่วันนี้ไม่เล่นนะครับพรุ่งนี้ต้องเล่น
อ่ะโอเคโอเค
อ่าเพราะนั้นถ้าถ้าไม่เป็นไปตามนี้นะสรุปว่าวันนี้เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้
อ่ะ อืม
แต่ถ้าวันนี้ไม่เล่นพรุ่งนี้ต้องเล่น
อืมอ่ะลองดู
ถ้าวันนี้ก็ไม่เล่นพรุ่งนี้ก็ไม่เล่น
อืม
นะ
อืมอืม
นะ นะ
นะรู้กันนะ
นะรู้กันนะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะอ่ะ เรื่องราวของหุ้นบางตัวเหมือนที่คุณนิพนธ์บอกนะคะเราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องราวของพฤติกรรมการเคลื่อนไหวราคาหุ้น กราฟเส้นชีวิตนั่นเองนะซึ่งที่คุณนิพนธ์รู้กันนะนะเนี่ยต้องนะกันด้วยนะนะไม่นะก็ต้องรู้นะ แล้วก็ถ้าไม่รู้เลยพี่ม่อนจัดให้แล้วอนุบาลเทคนิคไง เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะจ๊ะ ไม่มีเวลาก็ต้องมีนะ ถ้าจะอยู่ในวงการนี้นะ มานะเสาร์อาทิตย์อะแล้วก่อนที่จะเข้าไป สู่วิทยายุทธเวลาไปเติมกับคุณนิพนธ์ในสี่บวกหนึ่งนะคะเราก็จะได้เติมได้อย่างแม่นยำหรือเวลาเราจะไปเรียน Begin Again แต่ถ้าเรารู้เบสิกแบบนี้แล้วเวลาเราไปเติมเต็มกับคุณนิพนธ์ในแต่ละช่วงนะคะเราก็จะได้ครบนั่นเองนะคะแล้วก็ได้เยอะนะคะคุณนิพนธ์ให้มาร้อยเราได้ห้าสิบหกสิบก็ยังดีดีกว่าได้ยี่สิบใช่ป่ะเราก็มาเริ่มสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ดิฉันพูดถึงนั่นเองนะคะเรียนรู้อนุบาลเทคนิคกันดีกว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะคะถ้าใครมีเวลาหรือไม่มีเลยก็ต้องมาเพราะว่าปีเดียวแค่นั้นเองปีละครั้งไม่เปิดหลายรอบนะเพราะว่าอนุบาลเนี่ย เคี่ยวเข็นกันยาก <laughs> พอจากคนไม่รู้เลยให้รู้ว่ามันยาก อ่ะ ก็รายละเอียดก็สอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม แล้วก็ แอท บี แอล เอ็ม ไอ แล้วคนมาสอนนี้ก็ไม่ใช่คนอนุบาลนะจ๊ะระดับเขาโอ้โห ระดับยิ่งใหญ่มีประสบการณ์การอยู่ในวงการมา ยี่สิบ กว่าปี และที่สำคัญที่สุดเขาเป็นคนดูแลพอร์ตนักลงทุนรายใหญ่มาดูซิ เขาเป็นใครมาจากไหนจอมยุทธไม้ฟ้าฤทธิ์มีดสั้นฤทธิ์มีดยาวอาวุธครบเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เองนะคะก็เป็นสิ่งที่ทางรายการ Business Line เราได้มีโอกาสเจอเจอนะคะกูรูที่มีความรู้แล้วก็ เกิดตายเกิดตายอ่ะเกิดจนเห็น cycle ของตลาดมาหลายรอบแล้วนะเนี่ยคือของจริงของที่เขาอยู่ตรงนี้แหละไม่ใช่ของแบบโชว์ปั๊บโชว์ปั๊บนะ <laughs> เนี่ยเขาทำมาหากินในวงการนี้จริงๆอ่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้เจอกันตอนเย็นนะคะสวัสดี